อ่าพี่ไอซ์ทำอะไรอยู่ครับ
แกะ
พี่ไอซ์ทำอะไรอยู่ครับ
แกะผักครับ
ช่อมช่อมเต่าทองเหรอครับ
ไปช่อง
อ๋อพี่ไอซ์จะช่อมเต่าทองโอ้ระวังนะครับต้องใช้ดีๆครับอ่าช่อมเลยครับ ช่อมเลยครับวันนี้จะช่อมได้ไหม
สองห้าไป
<laughs> แม่จ๋าถ่ายวิดีโอนะ <laughs> ถ่ายวิดีโอ
แปะ
อ่าพี่ไอซ์จะช่อมเต่าทองเหรอครับ
นะคะ
อ๋อแล้ววันนี้จะเฉดไหมครับ
ไม่ทอง
อ๋อเฉดเหรอครับ
ใช่ว่าของ
เห่าฮองเลยเหรอครับเห่าฮองเห่าฮองจะจะจะวิ่งได้เหรอครับ อ๋อ อ๋อ
ไว้ช่อง
ครับ
กระดาน
ตอนนี้เห่าทองเป็นไรครับ มันดึงไม่ได้ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โอ้ตรงนี้ดึงไม่ได้ใช่ไหมครับ โอ้พี่ไอซ์จะแกะใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับพี่ไอซ์จะแกะมันใช่ไหมครับ แล้วก็ทำใหม่ใช่ไหมครับ ไอซ์ชอมเป็นไหมครับ พี่ไอซ์จะชอมได้ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ ได้เหรอครับ โอ้ พี่ไอซ์จะชอมได้ เป็นกำลังใจให้พี่ไอซ์นะครับ ขอให้พี่ไอซ์ชอมได้นะครับ โอเคไหมครับ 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 bye bye ก่อน bye โอ้ยระวัง ระวัง ระวัง ครับ ระวัง อ่า ช่องต่อไปอ่ะจิ้มเลย